นั่นใครน่ะ ออกมานะ หลงเทียนกัง มู่หลงเจิง นายถูกจับในข้อหากบฏ ฮ่าฮ่าฮ่า จับกุมฉันเหรอ มาดูกันว่านายสามารถแย่งอันดับหนึ่งบนบัญชีหมิงไปจากฉันวันนี้ได้ไหม ใส่หัวไปซะ จงสุย นายเป็นอะไรไหม ขอบคุณยาชูกำลังที่หลี่เสี่ยวฟานแนะนำ พลังของฉันตอนนี้ฟื้นคืนกลับสู่ระดับเดิม พ่อระวัง ลูกพัฒนาไปไกลมากตั้งแต่ลูกกลายเป็นเพื่อนกับเสี่ยวฟาน ลูกยังจำหมัดพยัคฆ์คำรามที่พ่อสอนลูกตอนเป็นเด็กได้ไหม ผมไม่เคยลืม ดีล่ะ มาสู้และกำจัดผู้บุกรุกเหล่านี้ด้วยกันเถอะ ไปกันเถอะ
น้อย พวกคนโง่
ฟ้าเย่หว่อง เธอ ถ้าขาของฉันไม่ได้ถูกทำลายโดยหลี่เสี่ยวฟาน ฉันจะไม่มีวันแพ้เธอ ตอนนี้กระแสน้ำกำลังเปลี่ยนทิศ นิกายสีขาวแทรกแซงคราวนี้ ในตอนที่หลี่เสี่ยวฟานแพ้ ไม่มีใครที่นี่จะสามารถหลบหนีได้
มันไม่ต้องเป็นอย่างนั้น
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ